นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบัง
นะคะจะมาสาธิตวิธีการทำดอกไม้จันทน์เป็นดอกกุหลาบ
สนา คอยเป็นร่มเงา
นะคะ
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
อุปกรณ์ เตรียมกลีบนะคะ
ทุกคน
ทั้งหมดเจ็ดกลีบ
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
แล้วก็ จับกลีบมาม้วนนะคะ ด้านข้าง สี่สิบห้าองศาใช้ไม้
เพื่อให้ผลิ ดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน
ม้วน ทั้งสองฝั่งนะคะ
เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
แล้วเราก็เตรียมไว้ อย่างนี้นะคะ ทำไปทั้งหมดเจ็ดกลีบ
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
โอเคเสร็จแล้วนะคะเจ็ดกลีบ นี้ขั้นตอนแรก ทำเกสร
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
โดยใช้กลีบสองกลีบ นะคะ แล้วก็เอากาว
แผ่นดินยังกว้างไกล
ทา
แต่เหมือนว่าหัวใจ
คว่ำ
พ่อกว้างกว่า
คว่ำด้านอันนี้ลงนะคะ แล้วก็ใช้กาวทา
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของ
จะรวมใจเข้ามา
ของกลีบดอก
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
ใช้อีกกลีบหนึ่ง แปะลงไป ประมาณนี้ เสร็จแล้ว
จากวันนี้สักหมื่นปี
ทีนี้ ก็ทากาว
ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
ครึ่งหนึ่ง ทามาทั้งหมดเลยนะคะ
สืบสานและติดตาม
พยายามอย่าทาให้มันเยอะเพราะ
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
ถ้ามันเยอะไปเดี๋ยว
เมื่อเราจะเทไป
มันกระดาษมันจะเปื่อย
ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงา
แล้วนะคะ เราก็พัน เอาไม้นี้นะคะหรือว่าอันใหม่ก็ได้
ม
พันลงไปแล้วก็จับม้วนนะคะเพื่อทำ เกสรดอก ม้วนมาลงไปตึง
จากวันนี้สักหมื่นปี
ๆม้วนมาม้วนมา
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
เรื่อยๆ
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
จนประมาณครึ่งหนึ่งของ กลีบดอกที่หนึ่ง
สืบสานและ ตาม
เสร็จแล้ว
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
เราก็จับปลายกลีบ ปลายกลีบที่สอง
เมื่อเราจะเทไป
ทับลงไป
จากหัวใจ
ทีนี้ มันจะอยู่ตรงนี้เพราะเราขยุ่ม
เมื่อเราจะเทไป
ขยุ่มลงไปให้มันเป็นกลีบหนึ่ง้
ให้ต้นไม ของพ่อ ยังงดงา
แล้วก็จัดนะคะ
ม
แล้วก็ใช้ ใช้ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มัน ขยับใช้ด้ายพันอีกทีหนึ่ง
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
กันหลุด ทีนี้เรียบร้อยอันนี้ก็เราเตรียมไว้เป็นเกสร
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนา
เดี๋ยวเรามาตกแต่งอีกทีหนึ่ง
ว
นะคะ
และคอยเป็นร่มเงา
แล้วมาทำกลีบดอกซึ่งมันจะเหลือกลีบทั้งหมดห้ากลีบ
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน
ทากาวเหมือนเดิมค่ะ
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
ทาเฉพาะ ปลายมันนะคะครึ่งหนึ่ง
เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล
แล้วก็เอาดอกที่สองกลีบดอกที่สองประกบ
ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไร
นี่แบบทำแบบรีบๆนิดนึง
ก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
โอเคห้ากลีบ จะได้แบบนี้ ทีนี้มันจะยากตรงนี้แหละค่ะ เวลาเข้าดอก
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
เพื่อ เพื่อให้มันแบบ ติดกับกลีบดอกเราก็ทากาว
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
บางๆนะคะ อีกรอบหนึ่ง
แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจ
อย่าทาเยอะเพราะว่า
พ่อกว้างกว่า
เดี๋ยวเวลาจับ มันจะจับยากถ้าคนที่
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
ไม่ถนัดมันก็จะติด
่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
เสร็จแล้ว ก็จับ เกสรที่เราทำไว้
จะรวมใจเข้ามา
เอาด้านด้านนี้ค่ะ
จะมีเพียงสัญญา
กบลงตรงกลีบ กลีบดอกแรก
ในหัวใจ
นี่มัน ก็จับ ก็ขยุ่มไว้
จากวันนี้ สักหมื่นป
เสร็จแล้วพอกลับี มากีบที่สอง
ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
แล้วก็ คว่ำแล้วก็
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ
ยากตรง
ยังงดงาม
เดี๋ยวเราก็มาจัด อีกทีนึง
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป
มันจะยากมากตรงขยุ่มนะ
จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป
พอ พอขยุ่มแล้วนะคะ
ให้ต้นไม
มันก็จะได้มาเป็น
้ของพ่อ
แบบนี้ จับจับโคนให้ให้แน่นๆ
ยังงดงา
โดยใช้
ม
ได้พันอีกทีหนึ่ง กันหลุด
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
โอเค ก็เสร็จแล้ว
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนา
แล้วทีนี้ก็เหลือพันก้าน
ว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน
โอเค เราจะได้ดอก
พ่อใช้เหงื่อแทน้ำรดลงไป
กุหลาบ ก็มาจัดตกแต่งนะคะ แล้วทีนี้ก็มาพันก้าน
เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน
วิธีการพันก้าน
เติบโตยังร่มเย็น
ก็ใช้โกลเทป
ในบ้านเรา
พันตรงโคนตั้งแต่โคน
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
แล้วก็ใส่
ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จุ่มนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
โคลาเทปนี่ใช้สีดำหรือว่าสีขาวก็ได้นะคะ
แผ่นดินยังกว้างไกล
แล้วตามด้วย
แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
อันสองอัน
จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม
แล้วทีนี้ถ้าก้านมันยาวไป
จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป
เราก็หักออก
ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
โอเคเราก็ได้ดอกไม้จันทน์
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่